ทุกคนจ๋า มื้อนี้พามาเฮ็ดผัดกะหล่ำดอกใส่หมูจ้าทุกคนจ๋า อันดับแรกเราก็เอากะหล่ำของเรานี่แหละ มาอั่น เอาใบมันออกก่อนจ้าทุกคนจ๋า พอแต่เอาใบมันออกแล้วแล้วเราก็แบบว่าเอามาตัดแยกดอกมันก่อนจ้าทุกคนจ๋า เวลาเราหั่นมันสิได้ง่ายๆเนาะ เราก็มาตัด ตัดแยกไปเลย กะหล่ำก็สิบ่ค่อยงามปานใด <laughs> กะหล่ำแบบว่ามีแต่แมงมีแต่หนอน เออทุกคน แต่ว่ามันก็แซ่บเดะเนาะ เออ แบบนี้ล่ะมันจะค่อยแซ่บดี เราก็ตัดไปเลยจ้าทุกคนจ๋า ตัดไปเลย ตัด ตัดไปให้มันแบบว่าให้มันเป็นดอก ให้มัน ให้มันอั่นหั่นง่ายที่สุดเนาะทุกคนเนาะ เออ นี่เราแม่ก็หั่นไปเลย เสร็จแล้วเราก็มาหั่นเป็นตอนจั่งซี้แหละจ้าทุกคนจ๋า มาหั่นแยกอีกรอบหนึ่งจ้าทุกคนจ๋า เราก็หั่นไปเลย หั่นตามก้านมัน เอ้อ ก้านมันหรือว่าอิหยังมันสักอย่างนี่แหละ เออ ก็หั่นไปเลยจ้าทุกคน หั่นไปโลด หั่นแบบว่าไผ แบบว่าตอนใหญ่ตอนน้อยก็แล้วแต่ แล้วแต่คนมักเนาะ เออ เสร็จแล้วเราก็เอามาล้างน้ำสะอาดจ้าทุกคนจ๋า ล้างน้ำสะอาดแล้วเราก็พัก เราก็เอามาพักไว้ก่อน บัดนี้เราก็มาหั่นหมูจ้าทุกคนจ๋า อันนี้เนื้อหมูเนาะ เป็นหมูติดมันนิดนึง หมูติดมันหน่อยนึงก็สิหั่นยากยากแหน่จ้าทุกคนจ๋า เพราะว่ามีดมันก็น้อยเนาะ มีดเพิ่งซื้อมาใหม่ใหม่เดะพี่น้อง แต่ว่ามันน้อยเกินไปไง เออ นั่นแหละ ก็ต้องเข้าใจอะเนาะ อืม เราก็หั่นไปเลย หั่นหมูไป ก็ตอนพอดีคำจ้าทุกคนจ๋า พอหมูเสร็จแล้วเราก็มาปั่นบักพริกเด้อบาดนี้ อั่น เดี๋ยวนี้แมวบ่ได้ตำบักพริกแล้วเด้อทุกคน เดี๋ยวนี้แมวใช้เครื่องปั่นเอา มื้อนี้ใช้เป็นบักพริกแห้งจ้าทุกคนจ๋า บักพริกแห้งแล้วก็กระเทียมจ้า อันเนี้ยสะดวกสบายแรงจ้าเครื่องตัวนี้เด้อทุกคนเด้อ ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวแนะนำจ้าทุกคนจ๋า แมวก็เพิ่งสั่งมาคือกัน <laughs> เราจะได้บ่ต้องมาเสียเวลานั่งตำไง เออ นั่นแหละ ประหยัดเวลาไปอีกนิดนึงได้อยู่นะ เออ แล้วมันก็แบบว่าปั่น มันก็ปั่นโอเคอยู่เดะทุกคน ปั่นได้หลายหลายอย่างเนาะ ส่วนมากแมวเอามาปั่นพริกกระเทียมส่ำนั้นแหละ เพราะว่าเราบ่อยากตำเนาะ เราขี้คร้านตำ นั่นแหละจ้า นี่เราก็สิเอาแบบว่าความแหลกก็ประมาณนี้พอจ้าทุกคนจ๋า เสร็จแล้วเราก็มาตั้งกระทะจ้า พอกระทะร้อนแล้วเราก็เทน้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่บักพริกลงไปเลยจ้า ใส่บักพริกลงไปแล้วเราก็มาคั่วคั่วคั่วให้มันหอมหอมจักนิดนึง แล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลย ใส่หมูลงไปผัดเลยจ้า นี่เราก็ผัดลงไปเลย หมูพันปีของเราก็สิแบบว่า อันนี้แหน่เนาะทุกคน อืม พอแต่หมูแบบว่าเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยจ้า กะหล่ำอั่นหัวหนึ่งบ่ เอิ้นหัวหนึ่งบ่ เออ นั่นแหละ ก็หลายเติบ เออ แต่ก็บ่ได้หลายขนาดนั้นเนาะ แต่ว่ากินผู้เดียวก็เออก็อิ่มอยู่นะทุกคนนะ อืม นั่นแหละ เราก็ผัดผัดผัดให้มันเข้ากันเลยจ้า บัดนี้เราก็รอให้มันเปื่อย พอแต่มันเปื่อยแล้วเราก็มาปรุงเครื่องจ้า เราก็ใส่ผงนัวนี่แหละ แล้วก็ใส่รสดีลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลหน่อยหนึ่ง น้ำตาลแบบว่านิดเดียวพอ อืม นี่แหละ เสร็จแล้วเราก็มาตามด้วยซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวนี่ก็ประมาณสี่หยดจ้ะทุกคนจ้า <laughs> บอกฮอดปริมาณ <laughs> พอแต่ปรุงแล้วแล้วเราก็มาโคเลโคเลให้มันเข้ากัน แล้วก็อย่าลืมชิม อย่าลืมซิมเด้อพี่น้องเด้อ มันขาดมันเหลืออิหยังเราก็ใส่ลงไปเลยจ้า ถ้ารสชาติโอเคแล้วเราก็มาตักใส่ถาดได้ แล้วก็ตักใส่ถาดไปเลย ตักใส่แบบนี้แหละจ้าทุกคนจ้า หน้าตาก็น่ากินอยู่นะ อันนี้แมวใส่เป็นพริกแห้งมันก็สิแนมเบิ่งออกเหลืองๆแหน่ อืม ถ้าปกติถ้าใส่เป็นพริกสดมันก็จะบ่ได้เหลืองขนาดนี้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้มันเปลี่ยนสีนะ แต่มันก็อร่อยนะ พริกแห้งมันก็แบบว่าออกเผ็ดๆจักหน่อยจ้ะทุกคนจ้า นี่เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้จ้า หน้าตาก็เป็นตาแซ่บ แต่ก็แซ่บอยู่เด้พี่น้อง ใส่พริกแห้งแล้วมันหอมดีนะแมวว่าน่ะ เออ ก็ชอบอยู่ ก็ผ่านอยู่นะ